สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nirvana Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าโชคใหญ่ โชค โชคนะคะ โชคใหญ่ใดจะเข้ามาหาคุณนะคะ ก่อนอื่นเรามาขออนุญาตครูบาอาจารย์ก่อนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์เทพเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาท่านผู้มารับชมรับฟังคลิปของณในวันนี้นะคะ ขออนุญาตขอคำตอบว่าโชคใดโชคใหญ่จะเข้ามาสู่ท่านผู้มารับชมรับฟังคลิปของณในวันนี้ ขอคำตอบคำทำนายตรงตามความเป็นจริงทุกประการนะคะ ขอบพระคุณค่ะ โอเค มาดูกันเลยนะคะว่าโชคใหญ่ใดจะเข้ามา โชคใหญ่จะเข้ามา เอาเป็นว่า อ่า ในภายใน เอาเร็วๆเลยนะ ภายในสามวันนะคะ <laughs> ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตนะคะ ครูบาอาจารย์เจ้าขา สามวันนะคะ ภายในสามวันนี้ โชคใหญ่ใดจะเข้ามานะคะ สามวันนะคะ โชคใหญ่ใดจะเข้ามาภายในสามวันนี้คะ โอ้ ว้าว Look สิคะ เงินค่ะ ชัดๆเลย เงินค่ะ เงินชัดๆเลยนะคะ <laughs> Amazing โอเค เอ่อ ต้องดูต่อไหมคะเนี่ย ได้เงินแล้วคงจะได้หมดแล้วมั้ง <laughs> โอเค โชคใหญ่ใดจะ โอ้ ว้าว โอเค ว้าว กำลังจะเข้ามาเร็วมากเลยนะคะ แน่นอนเราขอท่านภายในสามวันนะคะ กำลังจะเข้ามาแล้ว ความสุข โชคใหญ่จะเข้ามาแน่นอนแล้วค่ะ งานค่ะ หน้าที่การงานด้วยนะ โชคใหญ่ แล้วก็หน้าที่การงานด้วยนะ ภายในสามวันนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ว้าว โอเค จะทำให้สิ่งที่คุณเนี่ย อ่า อ่า อึดอัดคับข้องใจอยู่กังวลอยู่ตอนเนี้ย ดูนะคะ เดี๋ยวดูนะว่าจะเป็นไงต่อไปนะ อืม เงินนะคะ กำลังจะเข้ามาแล้ว งานที่คุณยังไม่เห็นลู่ทางว่าจะเป็นไปทางไหนเนี่ย ดูซิว่าจะเป็นไง ภายในสามวันนี้นะคะ โอเค ว้าว Amazing มากเลยนะคะ ไม่อยากบอกเลยว่ามาทั้งเงินงานและความรักนะคะ ภายในสามวันนี้นะ แสดงว่าคุณที่มารับชมรับฟังคลิปของณในวันนี้ คุณ อ่า อ่า ตื่นรู้ทางจิตแล้วนะคะ ตื่นเรื่องจิตแล้ว เพราะว่าสิ่งที่จะเข้ามาพร้อมกันในเวลาเดียวกันเนี่ย ทั้งเงินทั้งงานแล้วก็ความรักเนี่ย สิ่งที่ความรักเนี่ย สิ่งที่คุณหลงไหลได้คลั่งเลยนะ เอ่อ ที่คุณทำให้คุณกังวลอยู่นะตอนนี้นะ เดี๋ยวน่าจะขอดูอนุญาตนะว่า เอ่อ Nine of Swords จะเปลี่ยนเป็นอะไรนะคะ ขออนุญาตค่ะ นี่จะเป็นการเดินหันหลังให้เลยนะคะ เดินออกจากความกังวลต่างๆนะคะ เรื่องความรักการงานและการเงินนะคะ จะออกไปทันทีนะคะ โอ้โอเค ว้าว แล้วคุณคุณท่านก็คืออ่าคุณอาจจะรู้แล้วก็ได้นะ เพราะมีคุณมีความรู้เก่ามากนะคะ คุณอาจจะรู้แล้วก็ได้ The Empress มาข้างหลังนะคะ คุณอาจจะรู้แล้วว่าว่าว่าสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ บางท่านนะคะอ่าเพราะท่านเป็นเพราะคุณเป็น Hermit นะอ่าก็ว้าว สิ่งใดจะเกิดขึ้นอีกคะ โชคใหญ่ใดจะเข้ามา คุณจะได้ตื่นรู้ได้รับของได้ได้ได้เป็นตัวตนของคุณจริง ๆ ที่ได้ที่จิตวิญญาณของคุณเดินทางมานานแสนชาติกลับแสนชาติกลับมากเลยนะหลายภพหลายชาติมากเลย คุณกำลังจะเดินทางกลับไปเอาสิ่งของของคุณนั่นเองนะคะ สิ่งที่เป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็มีความสุขมากๆด้วยตัวเอง นี่คือ The Empress ขึ้นมานี่ท่านเป็นราชินีของทั้งสามราชินีนะคะ King of Wands King of Cups แล้วก็ King of Pentacles เออ sorry Queen ค่ะ Queen of Pentacles นะคะ ก็คือมาหมดเลยทุกอย่างเลยนะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าคุณจะได้รับของเก่าของคุณที่คุณเคยสร้างสมมานะ แต่อดีตชาติมาหลายแสนชาติกลับมาเพราะคุณดวงจิตวิญญาณคุณเป็น Hermit นะคะ แล้วก็สิ่งนี้เห็นได้ชัดเลยว่าการจะเข้ามาคือทำให้คุณมีความสุขเป็น Queen of the Queen เลยสุขทุกอย่างนะและสุขทุกอย่างสมหวังทุกอย่างเลยนะคะ ว่าโชคใหญ่ใดจะเข้ามาภายในสามวันนี้คะโชคใหญ่ใดจะเข้ามาภายในสามวันนี้คะโชคใหญ่ใดจะเข้ามาภายในสามวันนี้อ่าอันนี้ถ้าจะหมดแล้วนะคะ <laughs> ดูเหมือนว่าท่านจะบอกว่าเอ่ออันนี้มันหมดแล้วนะ ทั้งเงินงานและความรักที่จะเข้ามานะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับกลับนะนะคะมีสิ่งใดอีกที่ท่านต้องบอกการบอกอีกไหมคะ โชคใหญ่ใดจะเข้ามาคะอุ๊บโอเค ว้าว amazing นะคะ ขออนุญาตนะอ่าฮะขอใบเดียวนะคะ ขออนุญาตใบเดียวนะ แต่เห็นแล้วเป็นการวนกลับอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะเอ่อขอใบเดียว โชคใหญ่ใดจะเข้ามาวุบโอเค here we go ค่ะ มาแล้วใบเดียวนะ การเริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นที่แน่นอนเกี่ยวกับงานนะเอ่องานที่คุณ plan ไว้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง โชคใหญ่นะคะ ว้าว amazing เหมือนกับทุกอย่างออกมา connect กันได้แบบว่าปุ๊บโอเค ใบนั้นเลยนะ เพราะว่าเขาตกมาเองแล้วก็ให้เขาเลย ว้าว เห็นไหมคะ ว่าการลังเลสงสัย การอึดอัดคับข้องใจ ตอนนี้เราจะเห็นภาพชัดขึ้นแล้ว มันจะเป็นการเราจะมีทางออกออกไปจากนั้นแล้วมีการตัดสินใจที่จะเดินออกแล้วนะคะ มีการตัดสินใจที่จะเดินออกแล้วนะคะอืมท่านต้องการที่จะบอกอะไรอีกคะ โชคใหญ่ภายในสามวันนี้นะคะ ของคุณ โชคใหญ่ภายในสามวันนี้ของคุณค่ะ โอเค ว้าว นะฮะ เป็นการที่ตัดสินใจแล้วก็กำลัง plan ที่จะออกไปแล้วนะ เอ่อ หรือว่าคนรักของคุณเนี่ยกำลังที่จะ เอ่อ มุ่ง มุ่งมั่นตั้งใจเดินหน้า plan ที่จะเข้ามาแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังความรักของคุณยังไม่สมหวังนะ อันนี้เดินทางกำลังมาแล้วนะคะ อือฮะ เอ่อ โห amazing มากๆเลยนะ ภายใน สาม วันนี้นะ energy ออกมาได้อย่างชัดเจนมาก ทั้งเงินนะคะ งาน ความรักนะคะ แน่นอนเลย สิ่งที่คุณปรารถนาทุกอย่างเนี่ย สิ่งที่คุณ สิ่งที่ทำให้คุณกลุ้มกังวลใจเนี่ย คุณจะเดินทางออกไปจากปัญหานั้นภายใน สาม วันเนี่ยนะ แล้วก็ เห็นอย่างได้ชัดว่า energy ของคุณเนี่ยเป็นคุณที่จิตวิญญาณของคุณเนี่ย เอ่อ วน เอ่อ กลับมาหลายชาติเกิดมากเลยนะ แล้วสิ่งที่คุณจะไปได้รับก็คือของของคุณนั่นเอง ของทุกอย่างที่คุณสะสมมาเนี่ย บุญทุกอย่างที่คุณสะสมมาเนี่ย คุณจะไปรับสิ่งนั้นนะคะ สิ่งที่ถ้าเป็นรูป เอ่อ วัตถุภายนอกก็ไปรับเงิน ไปรับ ความโชคดีทุกอย่างเลย ความสุขสมหวังทุกอย่างในครอบครัว สุขสมหวังทุกอย่างในชีวิตนะคะ เห็นได้ชัดว่าการวิ่งเข้ามาในสิ่งที่คุณได้รับมาเนี่ย มันทำให้คุณมีความสุขมากๆกับตัวเองเลยนะคะ เป็นที่รักของทุกคนนะคะ มีแต่ความเมตตากรุณา แล้วก็ควีน แล้วมี <coughs> เป็นคนที่ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเลย ทั้ง เอ่อ สติปัญญานะคะ จิตใจที่มั่นคง แล้วก็ เอ่อ ความมั่งคั่งร่ำรวยในรูปภายนอกนะ ทั้งได้ทั้ง เอ่อ กายทรัพย์นะคะ เอ่อ แล้วก็ทรัพย์ทางจิต ทรัพย์ทางสติปัญญานะคะ แน่นอนเลย ทรัพย์ทางจิต ทรัพย์ทางสติปัญญา ทรัพย์ทางกายนะคะ ทั้งหมดมาด้วยกันหมดเลย งานเงินและความรักจะเข้ามาพร้อมๆกันเลยนะคะ นั่นแสดงให้ถึงเห็นชัดว่าคุณได้ตื่นรู้แล้ว คุณได้ขัดเกลาจิต ดวงจิตของคุณแล้วนะคะ ก็ง่ายๆสั้นๆก็คือถ้าเรามาทางพุทธเนี่ยแสดงว่าคุณ เอ่อ รัก รักษาศีลของคุณครบเรียบร้อยแล้ว ศีลห้ากรรมบถสิบนะคะ เอ่อ ปฏิบัติดีทางกายและปฏิบัติดีทางจิตนะคะ ก็คุณก็จะรับสิ่งนี้ทันที แล้วก็ เอ่อ มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเรา คุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม พระสงฆ์ แล้วก็ระลึกนึกถึงความตายตลอดเวลาเนี่ย แสดงว่าสิ่งนี้คุณได้เข้ามาอย่างละเอียดแล้ว เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วทุกอย่างความโชคดีมันจะไม่เข้ามาพร้อมๆกันอย่างนี้นะ เอ่อ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าทุกอย่างเงินงานความรักเข้ามาพร้อมๆกันเนี่ย แสดงว่าแน่นอนคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของน้าในวันนี้ เป็นคนที่ เอ่อ เดินทางตามรอยพระอริยเจ้า ใช้คำพูดนี้นะ เดินทางตามรอยพระอริยเจ้าแล้ว ถ้าคุณที่เข้ามายังไม่รู้ว่าพระอริยเจ้ามีขั้นระดับไหนบ้างนะ เชื่อว่า เอ่อ ลอง ลอง ลองศึกษาดูนะคะ ลองศึกษาด้วยตนเองดูนะคะ เอ่อ แต่ว่านะเชื่อมั่นว่าคนที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปในของน้าในทุกๆครั้งเนี่ย จะเป็นคนที่ศึกษาเรื่องธรรมะมาแล้ว ถ้าท่านเป็นศาสนาอื่นเนี่ย ท่านก็ต้องคนเป็นคนที่มีจิตใจดีแน่นอนเลย แล้วก็เป็นคนที่ปฏิบัติตาม เอ่อ ใช้คำว่าถ้าเกิดศาสนาคริสต์เขาก็ซินนะคะ เอ่อ รู้สึกจะมีเจ็ดข้อนะแต่ว่าเหมือนกับพุทธเราเลยนะคะเหมือนกับพุทธเราเลยเราถ้าเราปฏิบัติดีปฏิปฏิบัติชอบแล้วนะคะเรารู้ว่า เราประพฤติดีทั้งกายนะคะวาจาและจิตนะคะกายวาจาและจิตเนี่ย สิ่งนี้แหละค่ะที่จะทำให้เราได้รับ ผล กุศลผลบุญของเราเข้ามาโดยกระทันหันโดยเร็วเลยนะคะก็นี่คือหลักของของของการที่เราจะสามารถดึงดูด ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการได้ ชัดเจนและแน่นอนที่สุดก็คือคำที่ว่า Western ก็จะมีคำว่า manifesting นะคะ law of attraction ตัวพวกนี้นะคะ ทางพุทธเราก็คือ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะแล้วคุณก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะคะขออีกสามใบนะคะ เพราะคุณกำลังเดินทางไปแล้วเดินทางไป เห็นเห็นได้ชัดว่างานของคุณก็กำลังจะเติบโตนะคะการลังเลสงสัยเรื่องความรักเนี่ยก็กำลังจะเข้ามาแล้วเขาคนนั้น plan ที่จะ มาและ plan ที่จะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะเห็นอย่างได้ชัดนะมาดูกันว่าสามใบนะคะ ครูบาอาจารย์เจ้าขาลูกขอสามใบค่ะปิดท้ายขอความสวยงามนะ ย้ำเตือนความ มุ่งมั่นตั้งใจในการสร้างความดีนะคะของท่านผู้มารับชมและฟังคลิปของน้าในวันนี้นะขอสามใบนะคะปิดจบ สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณภายในสามวันนี้ โชคใหญ่ที่จะเข้ามาหาคุณในสามวันนี้ ขออนุญาตนะอุ๊บไม่ออก อุ๊บ Oh my god Wheel of Fortune <laughs> การเปลี่ยนแปลงค่ะเข้ามาแล้วแน่นอนนะคะ <laughs> ว้าว เอ่อขออีกสองใบนะคะขออีกสองใบค่ะท่าน ขออนุญาตนะคะเป็นกำลังใจให้ลูกๆหลานๆด้วยนะคะ ขอให้คำทำนายถูกต้องตามความเป็นจริงทุกประการ สาธุ โอเคหนึ่งใบนะคะเดี๋ยวดูกันนะน่าลุ้นมากเลยตอนนี้บอกว่าดีใจแทนคุณคุณมากเลย อีกหนึ่งใบนะคะท่านขา อีกหนึ่งใบนะคะลูกขออนุญาตนะคะ Amazing มากเลยนะ อีกหนึ่งใบนะคะ ภายในสามวันนี้โชคใหญ่ใดจะเกิดขึ้นกับท่านผู้มารับชมรับฟังว้าวโอเคเขาออกมาสองนะเอางี้เลยกันนะ โอ้โหมาทั้งราชินีถือเอ่อแล้วก็ความสุขมากๆเลยนะคะ สิ่งที่ ว้าวโอเคจบตัดปัญหาเดินทางออกมีแต่ความสุขเห็นอย่างได้ชัดนะคะนี่คือนะต้องการดูว้าวโอเคเห็นแล้วค่ะว่าแน่นอน แนวโน้มสุดๆเลยค่ะท่านผู้มารับชมรับฟังคลิปของน้าในวันนี้แน่นอนคุณเป็นคนที่ ขัดจิตที่ดีมาแล้วนะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาแล้วนะคะทั้งกายวาจาใจนะอ่ามาดูกันว่า อันนี้อันนี้ทางนี้นะ โหน่าลุ้นมากเลยค่ะเขาออกมาสี่นะแนวสี่นะ สี่ที่เป็นเลขของเอ่อครูบาอาจารย์นะคะอ่าฮะโอ้ท่านขา <laughs> ขอกำลังใจ นี่คือบุญที่คุณสะสมมาค่ะ นี่คือบุญที่คุณสะสมมาแน่นอนนะคะ เห็นอย่างได้ชัดนะ เอาละคะ โชคใหญ่ใดจะเกิดขึ้นกับคุณภายในสามวันนี้ Wheel of Fortune แล้ว โอ้โห สิ่งที่คุณ plan ไว้เลยค่ะ อะไรที่คุณ plan ไว้ในหัวคะ อะไรที่คุณคิดไว้เนี่ย อะไรที่คุณคิดไว้ก็แล้วแต่เนี่ย ภายในสามวันนี้มันจะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณคิดไว้นะ การเปลี่ยนแปลงมาแล้ว ขออีกไปนะคะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณ โชคใหญ่ใดจะเกิดขึ้นกับคุณ ภายในสามวันนี้คะ โอ้ว้าว เห็นอย่างได้ชัดเลยนะ ว่าถ้าคุณ plan นะคะ ที่จะร่วมทีมร่วมใจนะคะ กับ คือมันจะมาพร้อมกันหมดเลยอะ เพราะว่ามีคุณอาจจะมีการร่วมมือร่วมใจนะคะ ได้สร้างบุญสร้างกุศลกับคู่บุญบารมีของคุณอย่างแน่นอน ซึ่งการสร้างเนี่ย ถ้าเกิดว่าถ้าเราจะสร้างเนี่ย จะไม่มาด้วยปัจจัยภายนอกเป็นไปไม่ได้นะ เราต้องครบแล้วนะ ถ้าเราจะเป็นผู้สร้างได้นะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งที่คุณ plan ไว้ว่าคุณจะสร้าง สร้างกับคู่บุญบารมีของคุณนะคะ สร้างกับทีม สร้างกับครอบครัวก็แล้วแต่ ถ้าคุณไม่ปรารถนาที่จะมีความรัก คุณแค่ต้องการที่จะมีความรักในครอบครัวเนี่ย คุณก็จะได้มีแบบนั้นนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณคิดไว้ plan ไว้นะคะ ตอนนี้การเปลี่ยนแปลงจะเข้ามาแล้วภายในสามวัน คุณจะได้รับความร่วมมือทุกอย่างเลยนะ เพื่อที่จะถ้าเกิดคุณมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะ คู่บุญบารมีของคุณนะคะ คุณก็จะได้ร่วมสร้าง ร่วมสร้างด้วยกันเลย อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันเลยนะ ภายในสามวันนี้นะคะ นะ โอ้โห มีความสุขมากเลยในการอ่านไพ่ในครั้งนี้นะ คุณจะได้รับทุกอย่างเลย ปัจจัยทางภายนอกและภายในนะคะ กุศลผลบุญที่คุณได้สร้างมาเนี่ย มันจะเข้ามาทบต้นทบดอกของคุณเลยนะ อย่างเห็นได้ชัดนะคะ งานเงินแล้วก็ความรัก เอ่อ มันคงไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบไปมากกว่านี้แล้วนะ สาม ภายในสามวันนะคะ นะ ขออนุญาตเลยนะ ขออนุญาตอาจตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เพราะว่าครูบาอาจารย์เรา เราเชื่อมั่นในตัวครูบาอาจารย์เรานะคะ ครูบาอาจารย์เรามาสื่อสารให้เราได้เห็นได้ชัดได้ได้คำตอบที่แท้จริง ก่อนที่น้าจะจะจะทำคลิปเนี่ยน้าจะบวงสรวงทุกวันนะคะตั้งจิตอธิษฐานอย่างเห็นมีคลิปหนึ่งที่น้าเขียนว่าบูชาพระคุณครูบาอาจารย์เนี่ย อันนั้นแหละค่ะ ที่น้าใช้ทุกวันนะคะ เพื่อที่จะตั้งจิตอธิษฐานให้การทำนายของน้าเนี่ยเป็นไปตามความเป็นจริง และเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติท่านผู้ได้มารับชมรับฟังคลิปของณเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ออกมาที่เราเห็นได้ชัดเนี่ยมันเป็นความดีสุดๆนะคะ เป็นความดีและความที่เราตั้งมั่นในความดีเลยค่ะ ท่านผู้มารับชมรับฟังคลิปของณในวันนี้นะคะ น้อมรับพลังงานนะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาทั้งกายวาจาจิตนะคะ กายวาจาจิตเลยเนี่ย ท่านก็ คุณสมควรเป็นอย่างยิ่งที่จะได้รับสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็ขอน้อมรับจากท่านครูบาอาจารย์ได้เลยนะคะ อนุโมทนาสาธุขอให้ ทุกอย่างที่ออกมาในวันนี้ตรงตามความเป็นจริงทุกประการภายใน สาม วันนี้ สาธุนะคะ ก็รับไปเลยนะคะ <laughs> ขอบพระคุณมากเลยที่เข้ามารับชมและฟังคลิปของน้าในวันนี้ ยินดีมากเลยที่ได้อ่านข้อความนี้ให้คุณคุณทั้งทุกท่านทุกทุกท่านนะคะ ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ง่ายมากเลยรักของเรียก love is free นะคะ luck is free ไม่มีค่าไม่มีอัตราค่างวดนะ press like นะคะ แล้วก็ follow